ตัดต่อวิดีโอใน DaVinci Resolve เสร็จแล้วจะ render ยังไงให้วิดีโอออกมาชัดและเหมาะสมกับเรามากที่สุด เดี๋ยววันนี้ผมมาแชร์ให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมผู้การ Minutes Sharing นะครับ ก็ใน session DaVinci Resolve ของเราในวันนี้นะครับ เป็น part ที่ 2 แล้วเนาะ ผมก็จะมาแชร์ในเรื่องของการ render วิดีโอแล้วกันนะครับ หลังจากที่เราตัดต่อวิดีโอเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราอ่ะโอเค เราเตรียม footage เราตัดอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตัวหน้า Delivery ครับ ที่มันจะเป็นรูปจรวดตรงด้านล่างขวาตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้า Delivery แล้วนะครับอ่ะเรามาดูวิธีการ Export ก่อนนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ 2 วิธีคร่าวๆด้วยกันนะครับ วิธีแรกก็คือจะเป็นเรื่องของ Quick Export นะครับผมหรือการ Export ผ่านตัว Preset หรือตั้งค่าที่ทางโปรแกรมได้เตรียมมาให้แล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีข้อในเรื่องของความสะดวกนะครับตัว Quick Export เนี่ยก็จะอยู่เป็นแถบด้านบนตรงนี้เลยนะครับ ด้านบนซ้าย ก็จะเห็นได้ว่ามันมี preset ไม่ว่าจะเป็น codec เป็นตัวแพลตฟอร์ม เป็นตัว format มาให้เราได้เลือกใช้กันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ codec กันก่อนนะครับ ก็จะมีเป็น H264 นะครับ แบบ Master แล้วก็ HyperDeck กับ H265 ซึ่งเดี๋ยวตัว codec H264 กับ H265 เนี่ย ผมจะไว้พูดในวิธีที่ 2 แล้วกันนะครับ เรามาดูในส่วนของแพลตฟอร์มกันก่อนดีกว่านะครับ แพลตฟอร์มตอนนี้เอาหลักๆเนาะก็จะมี YouTube นะครับ แล้วก็มี TikTok ซึ่งตัว YouTube กับ TikTok เนี่ยเราก็สามารถที่จะตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับ โดยการกดที่ปุ่มลูกศรตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเลือกตัว resolution ของวิดีโอที่จะ render ออกมานั่นเองนะครับ TikTok ก็ทำได้เช่นกันนะครับ หรือตัว Video Format นะครับก็จะมี Dropbox นะครับ แล้วก็เป็นพวก Final Cut กับ Premiere นะครับ ซึ่งไอตัว Final Cut กับ Premiere XML เนี่ยคืออะไรนะครับ มันเป็นตัวนามสกุลไฟล์แล้วกันเนาะที่เรา render ออกมาปุ๊บเนี่ย เราจะได้เป็นไฟล์ที่เราตัดต่อไว้ในตัว DaVinci เนี่ยนะครับ คือมันจะเหมือนกับว่าเป็นการโยกไทม์ไลน์ที่เราตัดคลิปไว้อะครับ ไปใส่ในอีกโปรแกรมหนึ่ง เหมือนกับว่าโอเค เรานั่งตัดคลิปใน DaVinci นะ แล้วเราอยากจะเอาไปตัดต่อใน Premiere Pro นะครับ เราก็มาเลือกตัว Premiere XML อันนี้นะครับ ให้มัน render ออกมาเสร็จแล้วเราก็เอาไฟล์ที่ render ออกมาเนี่ยไปเปิดใน Premiere Pro เพื่อทำการตัดต่อต่อได้เลยนะครับหรือว่าจะ render แบบเป็นเอาเฉพาะเสียงก็ทำได้เช่นกันนะครับใน Audio Only ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการQuick Export คร่าวๆนะครับ หลังจากที่เราเลือก preset ได้แล้ว สมมติผมจะเอา YouTube 1080p นะครับ เราก็กดมาที่ add to render queue ตรงนี้นะครับมันก็จะให้เลือก location ที่จะexport ไฟล์นะครับ หรือว่าที่จะจัดเก็บไฟล์นั่นเอง สมมติว่าผมเอาเป็น desktop ง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ timeline 1อันนี้ก็ตั้งชื่อนะครับ กด save นะครับ แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาในหน้า render queue ตรงนี้นะครับ ให้กด render all ได้เลยครับ และต่อมาก็จะเป็นวิธีที่ 2 นะครับผม ซึ่งตำแหน่งของมันเนี่ยก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับวิธีแรกเลยนะครับ ซึ่งก็คือแถบด้านบนทางด้านซ้ายนะครับ จะเขียนไว้ว่า custom export ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างตรงที่ว่า แบบแรกเนี่ยมันจะเป็น preset มาให้เลือกใช่ไหมครับ แต่ว่าแบบที่2เนี่ยคือเราสามารถที่จะกำหนดค่าหรือตั้งค่าได้ละเอียด และก็มีลูกเล่นที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็อาจจะทำให้ตัววิดีโอของเราที่ export ออกมาเนี่ยมีความคมชัดมากขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูการตั้งค่าตัวแรกของมันกันเลยดีกว่านะครับก็จะเป็นตรง file name นะครับหรือการตั้งชื่อ ซึ่งตัววิดีโอนี้ของผมมันก็จะเป็นวิดีโอ Minutes Talk เนาะผมก็จะตั้งชื่อว่า Talk EP4 นะครับ ตัว location นะครับ location อันนี้ก็จะเป็นที่ว่าเราจะเลือกให้ตัวไฟล์ตัวนี้หลังจากที่มัน render เนี่ยมันจะถูกจัดเก็บไว้ที่ไหนนะครับของผมก็จะขอเลือกที่ตัวไฟล์ Minutes Sharing แล้วก็ไปที่ render นะครับ แล้วก็ long form โอเค Talk EP4 นะครับ กด save เลย ต่อมานะครับในหัวข้อ render ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ render นะครับ ซึ่งผมแนะนำให้เลือกเป็น single clip นะครับผม ตัว single clip เนี่ยมันจะเป็นการ render ทุกวิดีโอทุก media นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงตัววิดีโอเนี่ยทั้งหมดในไทม์ไลน์ที่เราได้ตัดต่อนะครับให้มากลายเป็นวิดีโอวิดีโอเดียวนะครับ หรือก็วิธีการ render ทั่วไปที่เพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยกันนั่นเองนะครับ ส่วน individual เนี่ยมันจะเป็นการ render แบบแยกคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งหมายความว่าหลังจากที่เรา render ออกมาแล้วเนี่ยแทนที่มันจะได้มาเป็นตัววิดีโอรวมๆทั้งหมดเป็นตัวเดียวใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะออกมาเป็นแบบหลายวิดีโอเลยนะครับ มันจะ render ทุกวิดีโอในไทม์ไลน์แยกจากกันออกมาประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นแถบ 3 แถบตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามีวิดีโอ มี audio มีไฟล์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ เรื่องของวิดีโอ เรื่องของเสียง แล้วก็เรื่องของไฟล์ที่เราจะ render ออกไปนะครับ แต่ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้เราอยู่แค่ตรงวิดีโอก็พอนะครับ ตรง audio กับไฟล์เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ โอเค เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ format นะครับ ซึ่ง format เนี่ยผมมี format ที่แนะนำอยู่ทั้งหมด 2 format คร่าวๆแล้วกันเนาะ จะมีเป็น MP4 นะครับ แล้วก็จะมีเป็น QuickTime คือตัว MP4 เนี่ยทุกคนคงจะคุ้นหูกันดีเนาะ มันเป็น format แบบ standard ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันมีความเข้ากันได้ดีนะครับกับทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ส่วนตัวQuickTime นะครับหรือนามสกุลของมันก็คือ .mov นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะเข้ากันได้ดีกับพวก ของ iOS นะครับหรือพวกผลิตภัณฑ์ของ Apple นั่นเองนะครับ ก็เลือกใช้กันได้ตามสะดวกเลย แต่ว่ามันก็จะมีพวก format อื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว GIF เองนะครับ หรือว่าพวก render ออกมาเป็นภาพ JPEG หรือ PNG ก็ลองเล่นกันดูได้นะครับ แต่ว่าถ้าสนใจเป็นวิดีโอก็แนะนำตัว MP4 แล้วก็ตัว QuickTime นะครับสำหรับการทำพวกคอนเทนต์ทั่วๆไปนะครับ และในส่วนของ codec นะครับผมก็จะมีอยู่ 2 ตัวที่ผมแนะนำนะครับ ซึ่งก็คือ H264 และ H265 นะครับ ความแตกต่างของมันก็คือตัว H265 เนี่ยจะมีการบีบอัดไฟล์นะครับ หรือว่าทำให้พวก ภาพมันแตกน้อยกว่าตัว H264 แล้วกันนะครับ คือภาพมันชัดกว่าแล้วกันเนาะ แต่ว่ามันก็จะมีในเรื่องของตัว H264 เนี่ยจะรองรับนะครับ กว้างกว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบ ตัวเครื่องที่ใช้เปิดนะครับ ถ้าเกิด let's say จาก case study ของผมเนี่ยคือตัว H265 นะครับถ้าผมเอาวิดีโอที่เป็น H265 มาเปิดในคอมผมเนี่ย ตัววิดีโอ player ทั่วไปนะครับที่มันถูกติดตั้งเข้ามาในเครื่องเนี่ยจะไม่สามารถเปิดเล่นคลิปที่เป็น H265 ได้ครับ เพราะว่ามันไม่รองรับนั่นเองจำเป็นที่จะต้องมีการซื้อตัวซอฟต์แวร์เพิ่มเพื่อมาเปิดเล่นวิดีโอตัวที่เป็น codec H265 นะครับ แต่ถ้าเป็น H264 ก็จะเปิดได้สบาย คือหมายความว่า H264 เนี่ยถึงแม้ว่าภาพมันจะโดนบีบอัดภาพอาจจะแตกกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามันสามารถที่จะเข้าถึงได้อย่างกว้างขวางและเป็น standard มากกว่า H265 ในปัจจุบันนะครับ แต่ว่าก็ต้องแล้วแต่ use case เลยเนาะว่าถ้าอยากจะได้ภาพชัดแล้วเราไม่ติดปัญหาเรื่องที่ต้องมานั่ง recheck footage หรือว่าเรามีโปรแกรมที่จะมาเปิดดู footage ของ H265 เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกเป็น H265 ได้เช่นกันครับ ในส่วนของ encoder นะครับผมในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่จะมาช่วยในการ render นะครับผ่านการเอาพวกการ์ดจอเนี่ยมาช่วยปกติถ้าเป็น DaVinci Resolve แบบฟรีนะครับมันจะใช้ตัว CPU ในการ render นั่นเองครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวเสียเงินนะครับเป็นเวอร์ชัน Studio เนี่ยก็จะมี Option Encoder เพิ่มเข้ามานะครับให้เราเลือกที่จะว่าใช้ตัว ฮาร์ดแวร์ของเราในส่วนไหนที่มาช่วยในการประมวลผลบ้างนะครับซึ่งของผมเนี่ย โอเคผมรู้สึกว่าการ์ดจอแยกของผมนะครับที่เป็นNVIDIA เนี่ยมันค่อนข้างโอเคเนาะผมก็จะเลือกเป็น NVIDIA ตัวนี้ไปนะครับแต่ว่าถ้าใช้เวอร์ชันแบบฟรีนะครับตรงนี้ก็จะไม่สามารถเลือกได้นะครับผมและในส่วนของ resolution นะครับในส่วนนี้สำคัญมากๆเลยคือถึงแม้ว่าเราจะอัดวิดีโอนะครับหรือตัว footage ของเราเนี่ยจะเป็นแค่ Full HD 1080p นะครับแต่ผมแนะนำว่าตอนที่เราเลือก render นะครับให้เราเลือกเป็น 4K ไปเลย นะครับ 4K Ultra HD ตัวนี้นะครับผมเพราะว่าหลังจากที่เราอัปโหลดวิดีโอไปแล้วนะครับ สมมติว่าโอเค footage เรามันแค่ 1080p นะครับแต่เรา render ไปเป็น 4K เนี่ย ตัว YouTube นะครับหรือว่าแพลตฟอร์มอื่นอาจจะนะแต่ถ้า YouTube เนี่ยมันจะมีเรื่องของการที่เขาจะมา up scale ตัววิดีโอเราให้นั่นเองนะครับก็ถ้าพูดเข้าใจง่ายๆก็คือ มันจะชัดกว่าที่เรา render เป็น 1080p ธรรมดานั่นเองครับเพราะว่ามันก็จะได้เรื่องของการ up scaling เข้ามานะครับหลังจากที่เราอัปโหลดไปนั่นเองก็อันนี้ตัว footage ของผมอะเป็น 1080p นะผมอัดเป็น 1080p แต่ผมอะ render เป็น 4K นะครับเข้าใจง่ายๆก็จะประมาณนี้นะครับส่วนถ้าเกิดว่าวิดีโอของเรานะครับเป็นวิดีโอแบบแนวตั้งนะครับหรือว่าเป็นวิดีโอสั้น ก็ให้มาติ๊กตรง use vertical resolution ตรงนี้นะครับสัดส่วนของตัว resolution เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับจากตอนแรกถ้าเป็นคลิปยาวนะครับจะเป็น 16:9 แต่ถ้าเป็นคลิปสั้นก็จะเป็น 9:16 นะครับแต่เรื่องของความเป็น 4K ความเป็น Full HD ก็ยังปกติครับแค่ตัวเลขมันจะสลับกันนะครับอย่างที่เห็นตอนนี้นะครับถ้าเป็นวิดีโอสั้นเนี่ยก็จะเป็น 1080p คูณ 1920 นะครับแต่ถ้าเป็นวิดีโอแบบ แนวนอนเนี่ย ก็จะเป็น 1920 คูณ 1080 อะไรประมาณนี้ครับ แต่ผมเลือกเป็น 4K เนาะโอเค ต่อไปนะครับ เป็นเรื่องของ frame rate นะครับผม ซึ่ง frame rate อันนี้ผมแนะนำว่าถ้าเราอัดคลิปมานะครับ ตอนที่เราอัดเนาะไม่ว่าจะเป็นการอัดหน้าจอหรือว่าการอัดคลิปผ่านกล้องเนี่ย มันจะมีให้ตั้งค่าตัว frame rate หรือ FPS อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราตั้งเป็น 24 เฟรม 30 เฟรมเนี่ย เราก็ควรจะเลือกให้มันตรงกับ frame rate ของคลิปนะครับ เพราะว่าถ้าเรา สมมตินะเราอัด 30 เฟรม แต่เราเลือก render เป็น 60 เฟรมเนี่ย มันก็จะไม่ได้มีผลต่างอะไรมากขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกให้มันตรงกับ frame rate ที่เราถ่ายมาจะดีกว่านะครับ แต่ในตัว Davinci Resolve เนี่ยนะครับ หลังจากที่เรา Import วิดีโอเข้ามาเนี่ย ตัวโปรแกรมจะมีการถามว่าให้มัน Optimize ตัว Timeline ให้มันตรงกับการตั้งค่าของตัว Footage ไหม ถ้าเรากดตกลงนะครับ ตัว frame rate มันก็จะถูกปรับให้ตรงกับตัว หมายถึงว่า frame rate ของ Timeline ครับ กับตัว frame rate ของตัว Render เนี่ย จะถูกปรับให้ตรงกับตัว frame rate ของตัว Footage เราเป็นอัตโนมัติอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่ได้กดตรงนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้ามาตรงฟันเฟืองด้านล่างขวาตรงนี้ได้ครับ แล้วก็เลือกไปที่ Timeline Frame Rate ตรงนี้นะครับ เพื่อแก้ไขนั่นเอง และต่อมานะครับ ในส่วนของ Bitrate นะครับผม ก็ถ้าเป็นปกตินะครับ Default เนี่ยมันจะถูกติ๊กที่ Automatic นะครับ แต่ว่าผมแนะนำนะครับให้เรามาที่ตรง Option นี้ดีกว่า Restrict to นะครับ ให้เราใส่ค่า Bitrate เข้าไปเองนะครับ โดยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรใส่ Bitrate เข้าไปประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงเป็นตารางนะครับที่ทาง YouTube ให้มานะครับว่าถ้าวิดีโอของคุณเนี่ยมี resolution เท่านี้นะครับหรือความละเอียดเนี่ยเท่านี้นะครับ และมี frame rate เท่านี้เนี่ยควรจะตั้ง bitrate ที่เท่าไหร่นะครับอย่างของผมเนี่ยนะครับเป็นวิดีโอแบบ 4K นะครับ 3,840 คูณ 1,000 เอ้ยขออภัยคูณ 2,160 นะครับ frame rate อยู่ที่ 24 เฟรมนะครับผม ตัว bitrate ที่ผมต้องใช้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 45 เมกะไบต์นะครับ แต่ว่าตัว bitrate ที่มันโชว์ใน DaVinci เนี่ยจะเป็นหน่วยกิโลไบต์นะครับ เราต้องมาแปลงกันก่อน 1 เมกะไบต์นะครับเท่ากับ 1,000 กิโลไบต์ซึ่งก็หมายความว่าอันเนี้ยมันเป็นของผมเป็น 45 ใช่ไหม ผมก็ต้อง เป็นเอาไปคูณพันฮะก็จะเป็น 45,000 นั่นเอง นี่ก็จะเป็นค่า bitrate ที่ ผมควรที่จะใช้นะครับ เพื่อให้ได้วิดีโอออกมาดีที่สุดเท่าที่มันจะทำได้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็น Automatic เนี่ยนะครับตัว base ของมันเนี่ยคือดีที่สุดแล้วอาจจะไม่ได้ดึงคุณภาพออกมาได้ดีขนาดนี้นะครับผมแต่ใส่มากไปมันก็ไม่ได้ช่วยนะ เพราะว่า YouTube มันก็จะมีจำกัด bitrate ของมันเหมือนกันเนาะเพราะมันต้องเอาไฟล์ไปบีบอัดอยู่แล้วนะครับ และต่อมานะครับเป็นตัวสุดท้ายและที่มันเขียนว่า two pass ตรงนี้นะครับผม มันจะเป็นการที่ render วิดีโอแบบ 2 ครั้งนะครับ เพื่อที่จะมาดูว่าโอเควิดีโอทั้ง 2 ตัวเนี่ยไอตัว DaVinci อ่ะมันจะมา optimize ยังไงให้ได้วิดีโอที่ชัดที่สุด แต่กินพื้นที่น้อยที่สุด ซึ่งมันก็จะมีข้อดีในเรื่องของว่าโอเค มันจะประหยัดพื้นที่ลงนะครับ แล้วก็ได้วิดีโอที่ชัดที่สุดด้วยนะครับ แต่ว่าก็จะ take time หมายถึงว่าอ่ะข้อเสียของมันจุดสังเกตของมันก็คือจะใช้เวลาในการ render มากกว่าปกตินั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องของแบบ อ่ะอาจจะตัดต่อในโน้ตบุ๊กที่มันมีพื้นที่จัดเก็บที่จำกัดนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะ ควรจะพิจารณาในการเปิดใช้เนาะเพราะว่าโน้ตบุ๊กพื้นที่จัดเก็บมันน้อยจริงครับ ถ้าไม่ได้ไปอัปเพิ่ม อ่ะโอเค หลังจากที่เราตั้งค่าตัว Export ของเราเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยต้องมานั่งตั้งอย่างเงี้ยตลอดเลย มันคงจะแบบไม่ไหวนะครับ เราก็สามารถที่จะเซฟ preset ตัวนี้นะครับ หรือตั้งค่าตัวเนี้ยไปใช้ต่อในอนาคตได้นะครับ ให้มันหมายถึงว่าทำให้มันกลายเป็น Quick Export นะครับผม หมายถึงการสร้าง preset เนาะ โดยการที่กดจุดไข่ปลา 3 จุดข้างบนตรงนี้นะครับ แล้วก็เขียนว่า save as new preset ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเอาเป็น export long form แล้วกัน อย่างนี้นะครับ กดโอเคเลย มันก็จะมีเด้งขึ้นมาครับหมายความว่าต่อไปถ้าเราเข้ามาในหน้า delivery ตรงนี้นะครับ แล้วกดไปที่ long form ตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นชื่อผมเนาะ ของคุณก็จะตั้งชื่อตามที่แบบคุณตั้ง มันก็จะเป็นการที่แบบว่า โอเค เป็น custom export ที่ทุกตั้งค่าเนี่ยจะถูกตั้งมาให้มันเหมือนกับที่เรานั่งทำในวันนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กด add to render queue นะครับผม เสร็จแล้วก็กด add to render queue นะครับผม ถ้าเกิดว่าในไทม์ไลน์ของเรานะครับ เราตั้งค่าให้มันเป็น 1080p นะครับ หรือว่าตอนที่เรา import วิดีโอมาเนี่ย เราไม่ได้ตั้งค่าไทม์ไลน์ให้มันเป็น 4K แต่ว่าเรามาเลือกในตัว render เนี่ยให้เป็น 4K นะครับ มันก็จะขึ้นกล่องถามอย่างนี้มานะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ให้เรากด add ไปได้เลยนะครับ render ได้เลย แล้วก็กด render all นะครับ ก็จะเป็นการเริ่มทำการ render ตัววิดีโอแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น session สั้นๆ แล้วกันนะครับ ที่มาอธิบายเรื่องของการตั้งค่านะครับ ก่อนที่จะ render วิดีโอออกมา ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามมาจนถึงตรงนี้ครับ ขอบคุณมากครับ